สิ้นไปแล้วนะคะปิดรับฟังไปเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้ก็คือเหลืออยู่แค่ให้ครม.เนี่ยมารับทราบผลการรับฟังความเห็นในวันอังคารหน้านะคะแล้วเขาก็จะไปเริ่มไปพิมพ์ไอ้เอกสารที่มาเป็น2ลังใหญ่ๆนะคะแล้วเราก็จะได้ ตัวเอกสารเนี่ยได้ชัวร์ๆมาตั้งงบชดใช้ในภายหลัง กรณีที่ใช้มาชดใช้ในภายหลังก็ต่อเมื่อคุณใช้เกินจากที่สภาได้อนุมัติไปนะคะยกรายการของงบกลางด้วยกันเองแต่ว่าพอมารอบนี้ก็คือถัวจนหมดงบกลางแล้วก็ไม่พอก็เลยแบบว่าก็เลยมีงอกออกมาอีกนะคะก็จะมีเนี่ยค่ะเยอะๆก็คือ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เปิดมาถึงปุ๊บ 3.5 ล้านล้าน ไปไหนละเงินเดือน บำเหน็จบำนาญ ค่ารักษาพยาบาลเงินสมทบ นี่ยังไม่รวมเงินเดือนข้าราชการที่จะเพิ่มขึ้นอีก2ปี 10% นะ2ปีปีละ 10% นะนี่ยังไม่รวมนะ
ได้โดยที่บอกว่าคุณจะเก็บภาษีตัวไหนไปแล้ว แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วคุณบอกว่าคุณไม่เก็บเนี่ยตกลงใครต้องรับผิดชอบเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหา มีรายได้ไม่พอกับรายจ่ายนะคะก็คือว่าเราเก็บภาษีได้น้อยกว่าที่เราอยากที่จะใช้เนาะพอมันก็เลยมีส่วนต่างอยู่เนาะ จากที่เราบอกว่า เราเก็บตังค์มาได้ 2.787 ทีมนโยบายจะจัดเตรียมไว้ให้เนาะลองสแกน QR code ดูก็ได้นะคะมันก็จะมาที่ ตัว เอกสารหน้าตาแบบนี้นะคะเราก็จะทำไว้ ของเป็นรายกระทรวงเนาะตอนนี้ก็เป็นอันที่เพิ่มเยอะเหมือนกันเพราะว่าเป็นการ เพิ่มค่าใช้จ่ายเรื่องดอกเบี้ยเนาะอันนี้ พอ เดี๋ยวพอเอกสารงบมาเนี่ยก็จะเห็น
ไฟล์นี้แล้วก็คอยอัปเดตให้พวกคุณ จนถึงวันที่มีรายละเอียดมาเพิ่มเติมเนาะตอนนี้ก็ถ้ายังเป็นสีเขียวอยู่ก็คือยังไม่ได้อัปเดตเนาะก็ได้งบเพิ่มนะคะก็ไปดูกันได้นะส่วน พี่น้องแรงงานนะคะอาจจะอยากดูงบกระทรวงแรงงานนะคะงบกระทรวงแรงงานก็มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าที่เราเห็นใหญ่ๆเนี่ย มันคือเงินสดอย่างไอ้เบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญก็คือหน่วยรับงบเป็นกรมต่างๆเลยเนาะอย่างค่าใช้จ่ายโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยมีหน่วยงานชื่อว่าสำนักงานคณะกรรมการ
ก็ว่าในห้องอนุไปแล้ว ว่าขอให้ไปแก้ไขซะแล้วสุดท้ายก็ไม่แก้ก็ไม่ตัดกัน
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของกองทัพเนี่ยเขาพูดเลยว่าเอกสารตัวเนี้ยอย่างเดียวมันไม่พอ ต้องอาศัย
นะครับใช้เงินงบประมาณของรัฐสร้างหาดทรายนี้ขึ้นมาเพื่อการท่องเที่ยวในจังหวัดนะครับสร้างเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นและก็เป็นที่ชื่นชอบของคนทั้งจังหวัดนะครับสร้างรายได้ให้กับประชาชนแล้ววันนี้ท่านจะเอางบตรงนี้ครับเอาเงินของรัฐสร้างเอาเงินของรัฐมาหรือทิ้ง ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อันใดนะครับ